เก๊กฮวยจะบานแล้ว <laughs> ยังไม่บานที ตอนนี้นะคะ ก็ดอกเท่าเมล็ดถั่วเขียวเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รออีกไม่นานนะคะ เดี๋ยวก็จะบานให้เราได้ชื่นชมแล้วนะคะ ดอกเก๊กฮวยที่มาฆะฟาร์มนะคะ รับรองความเหลืองอร่ามแน่นอนนะคะ เราเจอกันเร็วๆนี้นะคะ ไม่เกินกลางเดือนธันวาคมแน่ๆนะคะ ก็จะเหลืองอร่ามให้เราได้ชื่นชมนะคะ ด้านนู้นก็ใช่นะคะ ด้านหลังก็คือโน่นกำลังรดน้ำอยู่ แล้วก็ล็อกนี้มีทั้งหมดสี่โซนนะคะสี่โซน แต่ว่าสามโซนนี้จะโอเคสุดละโซนข้างล่างที่ปลูกก่อนเพื่อน <laughs> แลจะไม่ไหวแต่ก็จะเป็นแปลงเก็บสำหรับยอดพันธุ์นะคะ แล้วก็ จะเตรียม แปลงเตรียมขยายพันธุ์เพิ่มอีกด้วยนะคะ เรามีต้นพันธุ์จำหน่ายด้วยนะคะ ก็ต้นพันธุ์ก็มีหลายราคานะคะสิบห้าบาทยี่สิบห้าบาท รวมถึงห้าสิบบาทแล้วด้วยนะคะ ก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ แล้วเจอกันค่ะ แวะมา มาช็อปมาชิมได้นะคะ เก๊กฮวยชาเก๊กฮวยออร์แกนิกที่มาฆะฟาร์มนะคะ ไม่เกินปลายเดือนธันวาได้ชิมแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันค่ะ